สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุป สอง ตัวล่างในงวดประจำวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลสถิติที่สำคัญสำคัญนะครับสำหรับเลขต้องห้ามนะครับ ยี่สิบสาม งวดล่าสุดนะครับ ตรงนี้นะครับผมให้ดูตรงนี้นะ ตั้งแต่ สองห้าหกห้า นะครับ ผมก็จะให้ดูข้อมูลที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็คือเขาพลาดแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็คือ เริ่มต้นจาก สิบเจ็ด มกราคมปีหกนะครับ หลังจากนั้นมาก็ไม่พลาด ไม่พลาดเลยนะครับ ก็เข้าสู่ ปกตินะครับ ก็เข้าสูตรเหมือนเดิมนะ ก็ดีเหมือนเดิมนะครับ อ่ะนี่นะครับ แล้วก็จุดตำแหน่งตรงนี้อ่ะไหนๆก็บอกแล้วนะครับ ผมก็ได้บอกทุกครั้งนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจก็ไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ ผมจะไม่บอกอธิบายเยอะนะครับ เอาที่สำคัญสำคัญนะอ่ะตรงนี้นะครับ ยี่สิบสาม งวดก็พลาดงวดเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็พลาดงวดเดียวเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วก็ถือว่าไม่พลาดนะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูกันครับ เห็นไหมครับ งวดที่แล้ว สาม กับ ห้า ก็ไม่มานะครับ แล้วงวดนี้ หนึ่ง กับ หนึ่ง นะครับ เป็นจุดตำแหน่งที่เขาไม่มา เพราะฉะนั้นก็เป็นจุดที่ว่า ค่อนข้างเชื่อถือได้ว่าเขาจะไม่มานะ อันนี้ ผมให้ดูตามสถิตินะครับ ข้อมูลนะ ตำแหน่งที่ผมได้ไล่นี้ก็คือเขาไม่ได้ออกมาเลยนะ ออกแค่ครั้งเดียวนะครับสำหรับแถวแรกและแถวที่หกตรงนี้นะครับ แล้วงวดนี้ก็เป็นหกหลักตรงนี้นะครับ ที่ผมทำตารางขึ้นมาเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะสำหรับหกหลักมาดูครับเก้าก็คือจะเป็นตำแหน่งที่ไม่มาเห็นไหมครับ ตรงไหนที่มีหกหลัก ตรงนี้จะไม่เคยมีออกเลยนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่ง กับเก้าผมก็จะกากบาทลงไปนะครับ แล้วผมก็จะเพิ่มเติมตรงนี้ให้อีกนิดนึงนะครับสำหรับข้อมูลตรงนี้นะก็เป็นเลขสูตร เลขสูตรนะครับ อันนี้ผมก็ไปเรียบเรียงมาใหม่นะครับ จะสรุปใจความได้ดังนี้นะ เพื่อนๆก็ลองดูไปพร้อมๆกันนะครับ ย้อนย้อนไปปีหกห้านะครับ จุดตำแหน่งนะครับหนึ่ง สอง สาม หก เจ็ดตรงนี้นะเขาจะออกแค่ครั้งเดียวนะครับ อันนี้ปีหกห้านะครับ ลองไปไล่ดูได้นะ คือเขาออกหกหนึ่งเห็นไหมครับ หกหนึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วปีหกหกนะครับ ล่าสุดเขาออกเจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง หนึ่งหก หกสองนะครับ เห็นไหมครับ เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งหกนะครับ แล้วล่าสุดหกสองเห็นไหมครับ ก็จำแนกออกได้แบบนี้นะครับ ลักษณะที่ออกแถวด้านล่างสีแดงคือออกน้อยที่สุดนะ อ่าแล้วมาดูสีตรงจุดสีน้ำเงินนะครับ เลขสูตรนะศูนย์ สี่ ห้า แปด เก้า ปีหกห้าจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้างวดด้วยกันนะครับ ก็มีห้าแปดศูนย์เก้าเห็นไหมครับห้าแปดศูนย์เก้า ห้าศูนย์ศูนย์แปด ห้าแปดเนี่ยมันจะออกอยู่แถวบนนะครับ ส่วนปีหกหกก็จะมีแปดศูนย์นะครับ ศูนย์เก้าเห็นไหมครับแปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับเราจะจำแนกออกมาเป็นแบบนี้นะครับลักษณะที่ออกแบบนี้นะครับแถวบนกับแถวล่างเนี่ยโอกาสที่เขาจะมามันน้อยนะครับโอกาสที่มามากที่สุดนะครับผมก็จะไล่ให้ดูนะครับตั้งแต่ปีหกห้าเช่นกันนะครับเดี๋ยวไปแบบเร็วเลยนะให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้ผมก็ไปเรียบเรียงมาใหม่ตามสถิตินะครับ สถิติสถิติตามความเป็นจริงนะครับว่าข้อมูลเป็นไปตามนี้มันเป็นแนวทางให้เรา ได้เป็นอย่างดีในการที่จะนำไปใช้นะครับอ่ะลองดูสิบเจ็ดมกราคมปีอ่าหกห้านะครับหกห้าเห็นไหมครับ เก้าสอง อา สี อา สีน้ำเงินก็คือแถวบนนะครับ สีแดงก็คือแถวล่างเห็นไหมครับเก้าสองเห็นไหมครับก็แบบนี้เห็นไหมครับเก้าสองนะอ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมทำนี้ใกล้ๆจะเห็นชัดเจนนะครับ เก้าสอง สามศูนย์ เห็นไหมครับ ห้าอ่าห้าเจ็ดศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเห็นไหมครับศูนย์สามหนึ่งศูนย์ ศูนย์สามหนึ่งศูนย์ ก็คือลักษณะด้านบนกับด้านล่างจับกันโอกาสที่เขาจะมาคือมากที่สุดนะครับอันนี้ก็ให้ดูนะสำหรับปีเอาคร่าวๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับก็พลาดไปแค่ครั้งเดียวนะครับที่เขาออกแบบนี้เองนะครับนอกนั้นก็จะเป็นด้านบนด้านล่างจับกันแบบนี้ตลอดเลยนะครับมาดูมาดูปีหกหกล่าสุดนะอ่าเราไม่รวม เลขเบิ้ลนะครับที่ออกห้าห้าหรือเก้าเก้า เก้าเก้าไปนะครับมีเก้าเก้า เก้าเก้า ห้าห้าอยู่สามงวดนะเห็นไหมครับ ที่ออกสี่เจ็ด ให้ดูนะครับเจ็ดมกราแล้วก็เก้าสอง เห็นไหมครับจะออกแบบนี้นะ แล้วก็มีหกห้าเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็สามศูนย์ ให้ดูแบบนี้นะครับส่วนหนึ่งหกกับหกสองมันจะออกด้านล่างแบบนี้แต่โอกาสเข้ามามันน้อยนะ สำหรับเลขสูตรก็จำจะจำแนกได้ตามนี้นะครับว่าโอกาสที่สีน้ำเงินจะมากับสีแดงจะมาแถวเนี้ยมันน้อยส่วนใหญ่มันจะมาจับแถวบนกับแถวล่างด้วยกันอันนี้ผมก็ได้ไปดูตามสถิติและตามข้อมูลแล้วนะครับก็จะบทสรุปได้ตามนี้นะครับ แล้วเราก็ เอาตรงนี้นะครับมาจับกับเกณฑ์ของเลขต้องห้ามเพราะว่าเชื่อถือได้นะครับยี่สิบสามงวดพลาดไปแค่งวดเดียวนะครับ เลขต้องห้ามก็คือตรงนี้นะครับแถวบนคือหนึ่ง สอง ห้า หกห้ามจับคู่กันเองนะครับห้ามจับกันนะ และจุดตำแหน่งนี้ที่เขาไม่มานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับมามาดูตรงเลขสีน้ำเงินก่อนนะครับตรงเลขสีน้ำเงินนะตรงนี้นะครับศูนย์ สี่ ห้า แปด เก้า ถ้าสองตัวเขามาเนี่ยปีหกเนี่ยเขามาด้วยกัน สองงวดโอกาสมันมามันมันก็น้อยนะแต่ผมก็สรุปให้แล้วนะครับก็คือห้าศูนย์ ห้าแปดนะเพราะว่าเก้าเขาไม่มานะครับเขาจะเหลือห้าศูนย์ ห้าแปดเท่านั้นนะเพื่อนๆและสมาชิกถ้ามีเลขเด่นก็เอาไปจับกันเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่สำคัญสำคัญนะครับสำหรับห้าศูนย์ ห้าแปดอ่าห้าสี่ สี่ห้าเนี่ยผมไม่ได้เอานะครับเพราะว่าข้อมูลที่มาสองตัวตั้งแต่ปีพศสองพัน ร้อยห้าสิบแปด นะครับตั้งแต่ที่มันออกเลขหน้า เลขหน้าสามตัวนะครับเราเอาข้อมูลนั้น อัปเดตนะครับอัปเดตนะเริ่มทำตั้งแต่ตรงนั้นนะครับเดือนกันยาหรือไงไม่ทราบนะสี่ห้าห้าสี่นะโอกาสเขามาเนี่ยสี่ห้าเนี่ยไม่มีเลยนะครับลองไล่ดูแล้วไม่มีนะครับห้าสี่ สี่ห้าห้าสี่นี้ไม่มีเลยนะครับผมไล่ลองไล่ดูแล้วไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแต่อะไรครับ ห้าศูนย์ห้าแปดนะห้าศูนย์ห้าแปดที่เขาจะมาเออผมขออภัยครับอันนี้ผมให้ดูผิดนะครับ อ๋อนี่ครับเลขสองตัวนะเลขสองตัวผมขออภัยครับ สี่ห้ามีปีห้าแปดอยู่ครั้งหนึ่งนะปีห้าแปดอยู่ครั้งแล้วก็หกสี่อยู่ครั้งหนึ่งนะครับสี่ห้านะแต่เพื่อนๆและสมาชิกชอบก็จัดไปได้นะครับสี่ห้าห้าแปดนะครับแต่ผมจะสรุปตรงนี้ให้แล้วกันนะครับส่วนใหญ่ล่าสุดเนี่ยมันชอบออกนะครับก็เหมือนตรงเนี้ยศูนย์เก้าเนี่ยเขาจะดึงมานะครับศูนย์เก้าดึงมา แล้วก็ ตรงนี้แปดสิบออกไปแล้วนะครับแต่เขาไปดึงมาตั้งแต่ปีหกสิบนะ ผมก็จะเอาเฉพาะห้าสิบกับห้าแปดถ้าชอบสี่ห้าก็จัดลงไปนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าสีน้ำเงินเขามานะครับ ห้าศูนย์ห้าแปดจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วมันก็จะมาตรงกับตรงนี้นะครับห้าศูนย์ห้าแปดถ้าชอบสี่ห้าเอาแบบนี้นะครับอันนี้ผมก็คร่าวๆให้นะครับถ้ามาสองตัวนะจะเป็นแบบนี้นะครับและถ้ามาแถวล่างนะครับถ้ามาแถวล่างหนึ่งเราก็จะไม่เอานะครับหนึ่งเพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่เขาไม่มาตรงนี้เก้าไม่มาผมก็ไม่ได้เอาเก้าไปนะครับก็จะได้สอง สามกับสาม หกนะครับสอง สามกับสาม หก อ่ะมาดูข้อมูลกันนะครับ สอง สามก็คือข้อมูลล่าสุดนะครับสอง สามกับสาม หกนะ โอเคนะครับหก สอง เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หกก็ออกไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ สอง สาม สาม หกนะอันนี้ผมก็คร่าวๆนะถ้าเพื่อนๆมีสมาชิกเพื่อนๆและสมาชิกมีเลขเด่น ของตัวเองนะครับก็ จับ ตัวเลขอื่นเอาไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับสำหรับ เลขสูตรสีน้ำเงินแถวบนก็ได้ห้าศูนย์ห้าแปดส่วนด้านล่างก็คือสอง สาม สาม หกนะครับ ผมให้ดูแล้วนะครับมีสี่งวดด้วยกันนะครับของปีหกหกนะปีหกห้ามีแค่ครั้งเดียวส่วนสีน้ำเงินมีสองครั้งนะแล้วปีหกห้ามีด้วยกันห้าครั้งส่วนใหญ่มันมันก็จะออกน้อยไม่ได้มากนะครับเราไปเน้นตรงนี้นะครับให้ไปจับแบบนี้เอานะครับอ่ะเรามาดูที่มันออกมากที่สุดนะครับตรงนี้จะออกมากที่สุดนะครับตรงนี้จะออกน้อยที่สุดก็คือแถวล่าง นะครับจะออกน้อยที่สุดนะ <coughs> ขออภัยครับ เอามาต่อกันเลยนะ ห้าสามห้าเจ็ดนะครับห้าสาม ห้าเจ็ดต้องจับแบบนี้ถูกต้องไหมครับต้องเป็นห้าสามห้าเจ็ดแบบนี้นะครับห้าสามห้าเจ็ดโอกาสเนี้ยจะออกมากนะครับที่ผมได้บอกไปแล้วนะก็คือมาดูเลขต้องห้ามกันห้ามจับกันเองห้าก็ต้องมาจับกับห้าสามห้าเจ็ดแบบนี้จะได้ห้าสามห้าเจ็ดนะครับ แล้วเราก็มาดูศูนย์ ศูนย์ก็ต้องเป็นศูนย์หก ศูนย์สองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆชอบหนึ่งก็นำไปใช้ได้แต่ผมบอกแล้วมันอยู่จุดตำแหน่งที่เขาไม่มาแล้วงวดนี้ ไม่มาถึงสองจุดด้วยกันก็เชื่อถือได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็พิจารณากันเองนะครับใช้วิจารณญาณนะผมก็ไม่ทราบผมทำไปตามแนวทางนะครับตามสถิตินะอ่ะศูนย์ หก ศูนย์ สองจับลงไปนะแล้วก็มาสี่นะตรงนี้ก็ศูนย์ หก ศูนย์ สองเห็นไหมครับสี่ สี่อะไรครับสี่ หก สี่ สอง สี่ สี่ หก สี่ สอง แปด หก แปด สองก็ตรงนี้แปด หก แปด สอง เก้าไม่ได้เอาแต่ท่านเพื่อนชอบก็เป็นเก้า หก เก้า สองนะครับเราเอาแนวทางตรงนี้ให้จับกันแบบนี้แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับมันจะไปด้วยกันได้ดีนะครับ เมื่อด้านบนจับกับด้านล่างเรียบร้อยแล้วเราก็มาจับแถวล่างมันเริ่มจากศูนย์ก็เป็นศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ดส่วนที่เหลือนะครับ แล้วก็สี่ สาม สี่ เจ็ด แล้วก็แปด สาม แปด เจ็ดจะได้ตามนี้นะครับ แถวล่างที่จับกันเองนะครับ นะเดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับอ่าไหนๆก็ตรงนี้แล้วนะครับมาดูตรงสีน้ำเงินก่อนนะผมได้บอกไปหลายเที่ยวนะว่าจะไม่ว่าจะเป็นงวดไหนนะครับให้ดูการจับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่สำคัญผมก็จะเน้นหน่อยนะครับเห็นไหมห้าศูนย์นะครับเลขต้องห้ามจับกับไม่ห้ามเห็นไหมครับห้าศูนย์อันนี้ถ้ามาสองตัวนะอ่ะศูนย์แปดเห็นไหมครับศูนย์แปด ห้าแปดอ่ะอันนี้ตั้งเริ่มตั้งแต่ปีหกห้าเลยนะอ่ะจนมาปีหกหกก็ยังก็ยังเป็นจับแบบนี้อยู่เห็นไหมครับ แปดศูนย์ ศูนย์เก้าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น การจับก็คือด้านบนกับด้านล่างนะครับด้านบนกับด้านล่างเพราะมีห้าตัวเดียวตรงนี้เห็นไหมครับมันก็ต้องเป็นห้าศูนย์ สี่ห้าเนี่ยห้าแปด ห้าเก้านะครับก็ลองพิจารณากันดูนะแต่ผมจะเอาตามที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับมันการจับจะต้องเป็นด้านบนกับด้านล่างนะครับก็คือแบบนี้ถ้าเป็นสองตัวนะแต่ถ้าเป็นตัวเดียวนะครับโอกาสที่เขาจะ จับด้านนี้นะก็คือเลขเลขไม่ห้ามนะมันมีหนึ่งหกนะด้านนี้นะครับมีอยู่ปีหกหกมีด้วยกันสามงวดด้วยกันนะครับ ปีหกห้าตรงนี้จะจับแบบนี้กันตลอดเลยก็ลองพิจารณากันดูนะ เนี่ยปีหกหกตรงเนี้ยที่มันจับกันเองนะมาสามงวดแล้วนะครับก็คือก็คือช่องนี้นะครับแต่โอกาสที่มามากที่สุดก็คือตรงนี้นะครับเขาจะมามากที่สุดเลยนะครับการจับแบบนี้นะเพื่อนๆก็เอาแนวทางที่ผมได้ทำเมื่อสักครู่นี้ลองมาจับจับกันดูนะครับ สำหรับตัวเน้นเพื่อนๆมีเลขเด่นเลขอะไรของตัวเองนะครับก็นำมาจับได้เลยนะแต่ที่ผมจะ ที่จะเน้นๆลงไปนะครับที่จะเน้นๆนะครับที่ผมได้ ลองไล่ดูข้อมูลต่างๆแล้วนะครับโอกาสที่เขาจะมา สองตัวนะครับ สองตัวล่างงวดนี้นะโอกาสนะครับก็คือเลขแปดยังไม่มาเลยเก้าเคยออกเก้าสอง เก้าเก้า เก้าเก้าไปแล้วนะครับ เลขเจ็ดก็ออกไปแล้วเลขหกก็ออกไปแล้วห้า สี่ สาม หนึ่งออกไปแล้วเหลือศูนย์เนี่ยเมื่อปีหกห้านี่เยอะมากเลยนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะ ที่มันเด่นเนี่ย ก็คือศูนย์ หกกับศูนย์ สอง ศูนย์หก ศูนย์สอง นี่เด่นเลยนะครับ อ่าแล้วก็ มีมันออกเบิ้ลห้าสามไปแล้วแต่ถ้าชอบห้าก็จะเป็นห้าสามห้าเจ็ดนะครับ ห้าสามห้าเจ็ดนะก็คือห้าสามห้าเจ็ด แบบนี้นะครับก็ พูดง่ายๆว่าฝั่งเนี้ย นะครับ สำคัญที่สุด นำไปใช้ได้เลยนะแต่ผมไม่เน้นให้มากกว่านี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าศูนย์เนี่ยเมื่อเมื่อ ปีหกเนี่ยมันออกไปเยอะแล้วแล้วปีหกอ่าปีหกห้ามันออกไปเยอะแล้วนะครับ ออกเยอะมากเลยนะครับหนึ่งเหมือนกันแต่หนึ่งออกหนึ่งหกไปแล้วนะครับแล้วตรงนี้เราก็ไม่มีหนึ่งเรามีแต่ศูนย์เพราะฉะนั้นก็ให้เน้นไปที่ศูนย์สอง ศูนย์หกนะครับศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดถ้าชอบก็นำไปใช้ได้ตรงนี้แต่โอกาสที่มามันน้อยนะครับแต่ก็สามารถถ้าชอบศูนย์ก็มีอยู่แค่สี่ตัวนี้นะครับโอเคนะแล้วก็จะให้เน้นไปที่แปด แปดก็ยังไม่ออกเลยนะครับก็จะเป็นแปดสอง แปดสามนะครับ อ่าผมใช้ไปที่แปดสอง แปดสามนะตรงนี้โอกาสมาน้อยนะครับแต่ก็กันเอาไว้ได้นะครับ แนวทางตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถเอาไปดัดแปลงของตัวเองได้ถ้ามีเลขเด่นของตัวเองแล้วก็เชื่อถือได้นะครับโอกาสที่พลาดของมาน้อยก็ลองมาจับจับดูนะครับ คัดตัวนำไปใช้ได้นะครับเพราะเลขที่ผมสรุปให้เพื่อนๆสมาชิกบางท่านนะครับก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ขอให้เอาแนวทางผมไปนะครับตรงนี้พลาดแค่ครั้งเดียวจากยี่สิบสามงวดถือว่าใช้ได้นะครับเลขต้องห้าม ห้ามจับคู่กันนะครับตรงนี้นะแล้วการจับของเขาก็ให้เอาแนวทางของเลขสูตรไปจับนะครับส่วนใหญ่ด้านบนกับด้านล่างจะจับด้วยกันสีน้ำเงินกับสีแดงแบบนี้โอกาสที่เขามามากนะครับแต่ที่สีน้ำเงินโอกาสที่เขาจะมาสีแดงโอกาสที่เขาจะมามันน้อยแต่มันก็ต้องกันทุกครั้งเอาไว้นะครับตรงนี้นะถ้าไม่เข้าใจก็ ทบทวนใหม่อีกรอบสองรอบจะได้เข้าใจนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสผมหาสูตรเลขเด่นๆสูตรเด็ดๆนะครับ อย่างตัวเดียวหรือสองตัวอย่างเงี้ยมาตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลที่ดีผมก็จะมาเสริมให้ในงวดต่อๆไปนะครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับงวดนี้ขอให้เพื่อนๆและสมาชิกโชคดีทุกๆคนครับสวัสดีครับ